สวัสดีค่ะ มาพบกับ NangCin ในช่อง NangCin Handmade วันนี้นางซีนจะชวนไปทำดอกพุดตานค่ะ สวยน่ารักมากเลยค่ะ ทำง่ายๆ เพื่อไม่ให้เสียเวลาไปเตรียมอุปกรณ์กันเลยค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ใช้ริบบิ้นเบอร์สอง วันนี้จะใช้เป็นริบบิ้นกากเพชรนะคะ กากเพชรแบบด้านนะคะ จะตัดขนาดอยู่ที่ เจ็ดสิบ เซน จำนวน สาม เส้น ตัดปลายแหลมทั้งสองด้านเลยนะคะ แล้วก็นำริบบิ้นที่เราตัดเตรียมไว้มาพับครึ่งเลยค่ะ พับครึ่งเลยนะคะ จากนั้นก็แยกริบบิ้นออกมาค่ะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่ง ริบบิ้นเส้นที่สอง นำริบบิ้นเส้นที่สองมาคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ จากนั้น นำริบบิ้นเส้นที่สามมาสอดเข้าใน ตรง ช่อง ของเส้นที่หนึ่ง ลอดตรงช่องมาเลยค่ะ แล้วก็รวบปลายของริบบิ้นเส้นที่สองเข้ามาในช่องของริบบิ้นเส้นที่สาม จากนั้นก็ทำการดึงให้กระชับค่ะ ก็จะได้เหมือนเป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ ประมาณนี้ค่ะ สำหรับใครจะใส่เหรียญให้ใส่ ขั้นตอนนี้เลยนะคะ ได้แบบนี้แล้วใส่เหรียญไปแล้วนะคะ เราจะทำการล็อกเหรียญค่ะ จะเริ่มจากริบบิ้น ด้านขวามือนะคะ ฝั่งนี้นะ ฝั่งขวา นำริบบิ้นแยกออกมาหนึ่งเส้น พับขึ้นไป ระหว่างริบบิ้นสองเส้นนี้ค่ะ เส้นบนกับเส้นที่อยู่ ด้านล่างซ้ายค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยเส้นที่อยู่ด้านล่างซ้ายแยกมาหนึ่งเส้น พาดทับขึ้นไป ให้อยู่ระหว่าง สองเส้น เส้นบนกับล่างขวาค่ะ จากนั้นก็นำริบบิ้นเส้นบนแยกออกมาหนึ่งเส้น แล้วก็สอดลงมาให้อยู่ระหว่างสองเส้น ล่างซ้ายกับล่างขวานะคะ โดยที่ปลายจะสอดเข้าตรง เส้นแรกที่เราพาดขึ้นไปค่ะ สอดเข้าตรงนี้เลย แล้วก็ทำการดึงค่ะ แต่ ริบบิ้นมันจะนิ่มหน่อยนะคะ อ่า ก็จะได้แบบนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้ว เหรียญของเราก็จะยัง ก็จะยังไม่แน่นนะคะ เราจะทำการล็อกเหรียญอีกรอบด้วยการนำริบบิ้นเส้นที่เราแยกออกมา สอดตามรอยไปเลยค่ะ สอดตามลายเข้าไปเลยนะคะ สอดเก็บอีกรอบหนึ่งค่ะ ขั้นตอนนี้ไม่ยุ่งยากค่ะ ได้แบบนี้แล้วค่ะ ให้พลิกริบบิ้นอีกด้านขึ้นมาค่ะ จากนั้นเราจะทำการแยกริบบิ้นค่ะ โดยการแยกริบบิ้น ด้านขวา ออกมาหนึ่งเส้นแล้วก็สอด สอดเข้าไปตามรอยเลยค่ะ เราจะแยกริบบิ้นทุกด้านเลยนะคะ ทุกเส้นเลย แยกออกมาหนึ่งเส้นเพื่อจะทำฐานหกค่ะ ต่อไปฝั่งซ้าย ล่างซ้าย สอดขึ้นไปค่ะ อ่า ด้านบนค่ะ แยกออกมาหนึ่งเส้น แล้วก็สอดค่ะ ก็จะได้ริบบิ้นหกเส้น ทีนี้เราจะมีริบบิ้นหกเส้นแล้วค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไป หยิบริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้น เอาเส้นที่อยู่ด้านหน้าเลยก็ได้ เพื่อนๆจะเอาเส้นไหนก็ได้นะคะ หยิบขึ้นมาหนึ่งเส้น จากนั้นให้เริ่มจากเส้นด้านขวาตามเส้นขวาเลยนะคะ ด้านขวาตามมาค่ะ เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง ด้านขวาค่ะ เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เราก็จะมีริบบิ้นด้านบนสามเส้น ด้านล่างอีกสามเส้น แบบนี้นะคะ บนสามล่างสามนะคะ เราจะปล่อยเส้นที่อยู่เส้นแรกลงมาค่ะ แล้วก็หยิบริบบิ้นเส้นต่อไปขึ้นมาค่ะ ปล่อยริบบิ้นเส้นแรกลงมาค่ะ ก็หยิบริบบิ้นเส้นต่อไปขึ้นไปค่ะ หมุนค่ะ หมุนงานไปทางด้านซ้ายนะคะ ปล่อยริบบิ้นเส้นแรกลงมาค่ะ แล้วก็หยิบริบบิ้นเส้นสุดท้ายขึ้นไปค่ะ ก็จะเหลือริบบิ้นที่อยู่ด้านบนสามเส้น จากนั้นเราก็ปล่อยริบบิ้นเส้นแรกลงมาเหมือนเดิมค่ะ เราก็จะเหลือริบบิ้นสองเส้นค่ะ เราจะนำเส้น เส้นแรกตรงนี้สอดเข้าตรงห่วงช่องแรก สอดผ่านออกมาค่ะ แบบนี้เลย จะเหลือริบบิ้นเส้นสุดท้ายเราก็จะทำการ สอดผ่านเส้นนี้มาออกช่องนี้ค่ะเหมือนผ่าน เส้นแรกเส้นสองเพื่อจะออกช่องนี้นะคะ สอด แบบนี้ค่ะ ผ่านออกมา แล้วก็ทำการดึงค่ะ จะได้แบบนี้เลยค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็ทำการดึงเขาค่ะจัดให้เขา มีระเบียบขึ้นมานิดนึง จากนั้นก็ให้พลิกริบบิ้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาค่ะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ค่ะจากนั้นขั้นตอนต่อไป เริ่มจากริบบิ้นที่อยู่ด้านหน้าก่อนเลยนะคะเส้นนี้เลยนะ เราจะนำริบบิ้นเส้นนี้ พาดผ่านริบบิ้นสองเส้น ที่อยู่ด้านซ้ายมือนะคะเส้นที่หนึ่งเส้นที่สอง พาดมาค่ะอยู่ช่องนี้เลย หมุนขวาค่ะหมุนชิ้นงานไปด้านขวาค่ะต่อไปเส้นนี้ค่ะแล้วก็จะ พาดผ่านริบบิ้นสองเส้นเส้นที่หนึ่งเส้นที่สองก็มาลงช่องนี้ค่ะ หมุนค่ะ ต่อไปเส้นที่สาม ทำเหมือนเดิมค่ะ นับริบบิ้นไปสองเส้นเส้นที่หนึ่งเส้นที่สอง พาดมาค่ะ หมุนค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เส้นที่หนึ่งเส้นที่สอง พาดค่ะ ก็จะเหลือริบบิ้น สองเส้นค่ะนำริบบิ้นเส้นแรกตรงนี้มา สอดเข้า สอดเข้านี่เลยนะคะสอดเข้าตรงช่องนี้ ลอดผ่านไปเลย ลอดผ่านออกมาแบบนี้เลยค่ะ เส้นที่สอง เหมือนเดิมเลยค่ะเราจะลอดผ่าน เส้นนี้เส้นนี้เพื่อจะออกตรงช่องนี้ ลอดผ่านสองเส้นนะคะ เส้นแรกแล้วก็เส้นที่สองออกมาตรงช่องที่ว่างอยู่ แล้วก็ทำการดึงค่ะ ดึงให้เขาสวยงามเลยค่ะ ได้รูปได้ร่างที่สวยงาม ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้พลิกริบบิ้นด้านล่างขึ้นมาค่ะ เราจะทำการสอดเก็บริบบิ้นอีกรอบนึงนะคะ สอดตามลายเลยนะคะ เริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้ ให้สอดผ่านไปสองเส้น หนึ่ง สอง เขาก็จะออก อย่างนี้เลย อ่า แบบนี้เลยค่ะ จะทำเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ สอดตามลายเลย สอดแบบนี้ทุกเส้นเลยนะคะ จากนั้นก็ทำการดึงค่ะ จัดให้เขาแน่นๆ ดึงให้เขาแน่นๆหน่อย หลักการเดียวกับการทำพวกลูกส้มเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ พลิกชิ้นงานด้านล่างขึ้นมาค่ะ เราจะทำส่วนเกสรด้านบนกันนะคะ ตรงส่วนแหลมๆด้านบนกันนะคะ เราจะเริ่มจากเส้นบนก่อนเลย เส้นบนนะคะ เราจะเริ่มจากเส้นบน บิดริบบิ้น ม้วนไปด้านหน้า ในลักษณะนี้ค่ะ ม้วนริบบิ้นไปด้านหน้าค่ะ แล้วก็บิดไป ให้เป็นรูปร่างแบบนี้ แล้วก็โค้งเข้ามาด้านในค่ะ เพื่อเราจะสอดลงช่องนี้นะคะ สอดเข้าช่องนี้เลย บิดไป บิดมาด้านหน้า บิดไปค่ะ สอด สอดเข้า ผ่านไปสอดเข้า ผ่าน ผ่านสองเส้นนี้นะคะ เพื่อจะออกช่องนี้ ผ่านสองเส้นออกช่องนี้ แบบนี้ค่ะ หมุนไปทางด้านซ้ายค่ะ บิดริบบิ้นไปด้านหน้า แบบนี้ค่ะ บิดไปอย่างนี้ บิดริบบิ้นขึ้นไปข้างบนอย่างนี้ก็ได้อ่ะ บิดริบบิ้นไปข้างบน หักปลายมาด้านหน้า สอด เข้าตรง ตรงส่วนฐานของเขาเลย แบบนี้ค่ะ บิดไป บิดริบบิ้นขึ้นข้างบน หักปลายมาด้านหน้า สอดเข้าด้านใน ไม่ได้ออกมาด้านนอกอย่างนี้นะ ต้องสอดด้านใน นี่ไง สอดด้านในตามลายเลยค่ะ สอดผ่านสองเส้นนะ จะทำแบบนี้ทุกเส้นเลยนะคะ โอ้แมว มือก็มีแต่บาดแผล ใครเลี้ยงแมวมีวิธีทำยังไงให้แมวหาย หายเงียบเงียบไหมคะลูกเขาเงียบเก่งมากเลย ต่อค่ะ ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ให้ครบทุกเส้นเลย บิดไปด้านบน บิดปลาย เข้าด้านใน สอด สามารถใช้แหนบช่วยได้นะคะ ริบบิ้นกากเพชรเขาจะเนื้อนิ่ม เขาจะไม่ค่อยแข็งตัวสักเท่าไหร่ค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ ได้แบบนี้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็ทำการจัดเขาให้เสมอๆกันค่ะ จัดกลีบเขาให้เสมอๆกันค่ะ แบบนี้ค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วเราจะทำขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ ให้พลิกริบบิ้นเอาด้านล่างขึ้นมาค่ะ ทำแบบนี้จับประมาณนี้ให้ด้านล่างขึ้นมา จับริบบิ้นเส้นใดก็ได้ NangCin จะเริ่มจากเส้นบนนะคะ ดึงขึ้นไปด้านบน หักขึ้นไปด้านบนแบบนี้ค่ะ ม้วน ปลายเข้ามา ในลักษณะ เป็นแบบนี้ค่ะ เป็น เป็นสามเหลี่ยม เป็นกรวยในลักษณะนี้ค่ะ และเราก็จะสอดเข้าตรง เส้นนี้เลย สอดแบบนี้เลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ เส้นต่อไปหมุนงานไปทางด้านขวานะคะ ดึงริบบิ้นขึ้นมาค่ะ ม้วนปลายเข้ามาค่ะ แล้วก็จะสอด ก็จะได้เป็น ส่วนแหลมๆแบบนี้ค่ะ ทำทุกเส้นเลยค่ะ ใครมีวิธีทำให้แมวหายซน รบกวน บอกหน่อยนะคะ โอ้ แมวที่บ้านซนมากเลย เขาก็งับเก่งมากเลย ไม่รู้จะทำยังไงกับน้องสี่เดือนแล้ว น้องก็ยัง เงียบเงียบเงียบอยู่เลย เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ แล้ว ได้แบบนี้แล้ว เราก็จะดึงให้เขาเสมอกันค่ะ จัดให้เขาเสมอกันเลยนะ ทำไม่ยากค่ะ ไม่ซับซ้อนมาก ได้แบบนี้แล้วเราจะทำลายด้านหลังกันนะคะ เราจะมาเก็บลายด้านหลังกัน เพื่อให้เขาเกิดความหนาแน่นมากขึ้นค่ะ อ่า พลิกขึ้นมาค่ะ เราจะเริ่มจากเส้นไหนก็ได้นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมา หักปลายค่ะ หักปลายเพื่อเราจะสอดเข้าตรงใต้กลีบของช่องถัดมาเนี่ยค่ะ กลีบเส้นนี้ กลีบที่อยู่ถัดจากเส้นที่เราจะทำ หักขึ้นมาอย่างนี้เลยค่ะ กลีบอย่างนี้ แล้วก็สอดเลย ขอใช้แหนบช่วยนะคะ เพราะเขาค่อนข้างจะดึงยากหน่อย หมุนค่ะ หมุนไปทางด้านขวา มุมต่อไปค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ จะทำแบบนี้ครบทุกเส้นเลยค่ะหักปลายเข้ามาด้านใน สอดเข้าตรงฐานของช่องกลีบที่อยู่ถัดมาเส้นสุดท้ายค่ะแบบนี้ค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็ตัดเศษริบบิ้นที่เหลือออกได้เลยนะคะตัดทิ้งได้เลยเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกพุดตานแบบง่ายๆ อันนี้แบบริบบิ้นกากเพชร นี่แบบกากเพชรใส นี่กากเพชรแบบขุ่นค่ะ ส่วนดอกนี้เป็นการ กากเพชรแบบผสมใช้สองสีค่ะ ใช้สองเส้นเขาก็เลยจะดูดอกใหญ่หน่อย หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ดอกพุดตานแบบง่ายๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่อง NangCin Handmade ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ และหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย